สิ่งที่อยู่บนหัวของผมนั้นมันก็คือ kill streak หรือว่าการเก็บชัยชนะของผมมา ยี่สิบเจ็ด ตาติดแล้วนั่นเองนะก็คือมันยังไม่เคยแพ้นั่นเองนะผมก็คือผมชนะมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ตาติดนะแต่ในวันนี้ใครที่สามารถเอามันออกจากหัวผมได้เอาไปเลยกล่อง skin case หนึ่งกล่องไอ้นางร้านเมดิซีนบริการขายไก่ตันไม่ว่าจะเป็นใน map ของ Blue Lock Rival map Blox Fruits หรือจะเป็น map Anime Adventure และในอนาคตอาจจะมี map อื่นๆอีกมากมายรวมถึงกระทั่งการเติม Robux ด้วยหากใครสนใจแล้วแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอ่ามาแล้วมะเออเราจะมาดูกันว่าเวลร้อยยี่สิบของเขามีอะไรบ้างนะครับผมเออนี่เซตเราเซตเก่าเซตแก่ไอ้น้อง เดี๋ยวนี้แบบว่า patch มัน up ไปไกลแล้วนะเว้ยมันมีลงมันมีโล่แบบของโคตรเยอะเลยสมัยเนี้ย
Yes, sir.
นี่ผมแบบไม่ได้เล่นนานมากเลยอะ เพิ่งกลับมาเล่นแบบทำคลิปนี่แหละสวย ลบไปไหนละพี่กูตามแล้วกูจะล่าแล้วกูจะล่า เดี๋ยวกูจะล่าไอ้น้อง Well play เฮ้ยมึงจะพิมพ์อะไรอะ <laughs> Well play เหรอมึงจะพิมพ์ว่า easy หรือเปล่า หืม กูไม่ให้มึงละ อืมหนึ่งหัวไปเพราะว่าปกติเกมนี้ถ้าพิมพ์ easy จะเป็น well play นะทุกคนดูนี่นะจะลองพิมพ์ให้ดูนะนี่ไง เออคือเกมเขามีการแบบว่าปลดล็อกภาษาไอ้น้องฉะนั้นกูจะไม่ให้ อืมทำไมอ่ะอืม อืม well play ป่ะล่ะมึง well play ป่ะล่ะมึงกูประสบการณ์กูเล่นมากูทำให้กูรู้ว่าเกมหานี่ toxic โคตรเยอะนะครับผม เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเขาเล่นธนูป่ะ มาเดี๋ยวลองดูโล่มา ตอนนี้กูได้แล้วโล่อุ้ยเขาปาอะไรอะระเบิดเหรอกูกันเนี่ยกันแล้วยิงเนี่ยแล้วไม่เข้าไอ้น้อง <laughs> มันต้องใช้ไฟ นี่ไงเจอกูเฮ้ยมันตีได้โอเคอืมถ้าโล่อย่างนี้ตีได้แสดงว่าเราเราก็พุ่งไปหาเขาแล้วก็ตีอืม <laughs> กูดิวะ กูจะเอาโล่เนี่ยปาดมึงยิงอะไรอยู่ข้างบนเหรอ ไม่เป็นไรกูแถมให้อืม <laughs> ไอ้กูเปลี่ยนเลยอันนี้มันกระเดยเดี๋ยววะไอ้โล่นี่คู่กับไฟอ่ะไม่โคตรดีเลยวะไม่คิดว่ามันจะไกลขนาดนี้นะอุ้ยแล้วมันยิงมาไม่โดนแค่กันไว้ก่อน ฮึบนี่ไง เนี่ยเสร็จกูหนึ่งทีอะน้อง ไม่ไม่ ไม่น่ารอดยิงมา ยิงมา หนึ่งทีไอ้น้อง <laughs> reload นะ เออ reload เอาดีมาดิแล้วกูถอย <laughs> อย่างเกรียนน่ะไอ้โลหะนี่โคตรเกรียนเลย เฮ้ยไม่คิดว่าจะเกรียนขนาดนี้คิดว่ามันจะกันแค่ปืนน่ะ damage แค่ยี่สิบห้าอุ้ยแต่มันยิงบนหัวเราได้อะน่ะเฮ้ยมันจะ reload เหรอกูไม่ให้รีไอ้น้อง <laughs> โคตรเกรียนน่ะไอ้โลนี่ ออกเลยออก บางทีมันก็เกรียนเกินไปนะ โอเคเป็นด่านเขาอะ ถ้าด่านเขาเราเราก็ต้องเล่นนี่ แล้วด่านนี้น่าจะเหมาะกับไฟเพราะว่ามันที่แอบมันเยอะโอเค ด่านนี้ที่แอบเยอะเดี๋ยวกลัวไฟไล่มึงแน่ไม่ต้องห่วงไอ้น้อง เฮ้ย โอ้ย ฮะมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ นี่ไงมึงทำไมอ่ะ <laughs> โอเคมึงมีตรงนั้นนะ กูจะใช้อะไรดีวะที่จะไปเอาตรงนั้นได้อะเดี๋ยวก่อนดิโล่ไหมไฟปลาไม่ไฟปลาถึงไหมวะ ไม่เคยลองเรื่องไฟอ่ะมันปลาถึงไหม ลองดิไม่ถึงวะทุกคนดูเอ้ยมันไม่ถึงว่ะกูไม่เคยเจอวิธีนี้มาก่อน ขอแค่หัวมันโผล่มา มันปาไม่ถึงด้วยดิประเด็นอะ แต่ อาร์ พี จี ก็ว่าน่าจะได้อยู่นะถ้าใช้ อาร์ พี จี อะ นี่ไงมันมีวิธีปราบอยู่กูดูทรงแล้ว ถ้าอย่างนี้มันต้องใช้ อาร์ พี จี อาร์ พี จี คู่กับอะไรตัวตีไหมแล้วก็โล่มาดิมึงเล่นเลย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  มึงเล่นเลยไปเลยไปเลยไปเลยเฮีย <laughs> มึงจะเล่นอะไรเฮ้ยตัวมึงยังไปไม่ถึงเลย เออ แล้วไง อย่างนี้ใช่ไหมแล้วกูดักประมาณนี้ <laughs> นี่ก็เจออะไรวะ อาร์ พี จี ดอกเดียวไอ้น้องฝันดีเลยดิ ที่เขาไปต่อไม่เดี๋ยวไม่ไปแล้วเหรอ ปราบด้วย อาร์ พี จี ด้วยเนี่ยเฮ้ยเขาไม่ยอมเลิกว่ะเขาไม่ยอมว่ะ ไม่ถึงรอบนี้เฮ้ยแต่เขาไม่ถึงก็ยิงดีอย่างเงี้ย กระเด็นตาย <laughs> What the fuck โอ้โห ยิ้มอร่อยดิพริบตาเลยกู โอ้ยเวลร้อยมาดิอยากลองเล่นกับเวลร้อยหกสี่ว่ะมันจะเป็นยังไงวะ เวลร้อยหกสิบสี่เหรอมามาลองมากันหน่อยนะครับเฮีย เออเอาด่านนี้ดีกว่าวะอยากลองเล่น ด่านนี้อ่ะดูว่าเขาจะอุ้ยโหเราได้ด่านนี้ถ้างั้นลอง combo shorty ผสมกับน้ำแข็งแล้วกันถ้างั้นอ่ะ กูจะลองแบบ combo นี้ดูนะ ขึ้นก่อนอันดับแรก ใช้เขาใช้แฟลช อืมอุ้ยขอเล่นอ๋อขอเล่นธนู อืม มาดิ อุ้ยแล้วคอมเมนต์จัดไม่โผล่ด้วย อุ้ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเจ็บเจ็บเจ็บกูได้แต่เจ็บ อืม ไม่โคตรแม่น เวลลองสี่ถ้าแม่นอย่างนี้ กูต้องเรียกสิ่งที่เรียกว่าหนังสเต็กมาแล้วไอ้น้องหนังสเต็กคู่กับไฟ น่าจะ combo ได้อยู่มะ หลบ สวย เป็นไปได้ยังไงโอ้ยกูเกือบตาย อืมถ้าไม่มีหนังสติ๊กเมื่อกี้กูตายแน่กูบอกเลย ดูทรงแล้วน่าจะเป็นรองทรงสูงแน่นอนอันนี้ ออกมาฮึบ ดัก มาเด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 ปึ๊บ โอ้ธนูแม่งโคตรแรงเลย อืม อืมโดนไปหนึ่งเม็ดอยู่ สวยเกือบตาย นี่ขนาดเขาแบบเล่นมือถือกูไม่อยากคิดสภาพว่าเขาเล่นคอมเขาจะเก่งขนาดไหนวะ มือถือมัน โหดขนาดนี้เลย ได้เวลาแล้วบอกลาสามสิบคิวกู อืมทางนี้ โอ้ ข้างบน โอ้โหลูกโม่ มึงสะบัดโคตรโหด กูว่ากูแพ้แน่เกมนี้กูเจอตัวตึงแล้ว พี่ก็ตึงไปพี่เดี๋ยวถ้าพี่ตึงอย่างนี้ผมต้องใช้นี่แล้วหรือเปล่า โอเค โหลดมาหานี่หนึ่งเม็ด อืมอีกทีเดียวสองทีสองสวยกับตายกู สามสี่ไว้ลานไม่อยู่ อุ้ยโอเคยังยังยัง อืมเม็ดแรกกูกูแค่แทบ อืมกูแทบจะลองเลยจริงแรงไปพี่ โอ้ยกับตายกับตาย ลูกโม่มันก็เล็งโคตรแม่น damage แม่งก็สามสิบแต่ถ้าเขายิงมันแม่นนี่ damage หกสิบได้เลยอะ เดี๋ยววะ หลอกว่าจะขึ้นแต่ไม่ได้ขึ้นหลอกให้มันขึ้นสวย อืม กูหลอกแล้วกูจะชาร์จ โอ้โหกูโดนลากกูแพ้ โอ้โหกูโดนลากมาแล้วสามสิบหก win กู เขาชื่ออะไรวะ เขาชื่อจุดเหรอนี่เดี๋ยวผมให้รางวัลพี่เลยพี่สองร้อยสี่สิบเก้าสำหรับ skin case Let's go ไป ให้พี่ฟรีๆเลยพี่โคตรเก่ง ก็โอเคครับผมในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมในสลับ map ของ Rivals นะผมก็โหเจอพี่เขาโคตรคมโคตรเก่งขนาดเล่นแค่มือถือแม่งโคตรคมเลยไม่อยากคิดสภาพถ้าเขาเล่นบนคอมนี่กูแบบแทบก้มเลยอะจริงก้มกราบเลยอะ <laughs> นะครับผมนะแต่ถ้าใครอยากให้เสนอคอนเทนต์ใน Rivals ก็สามารถบอกได้นะเว้ยในแบบเนี้ยเออผมกำลังหาคอนเทนต์แบบมาลองเล่นอยู่นะยังไงก็สามารถบอกกันได้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วผมส่วนในคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย